สวัสดีค่ะวันนี้สอนยืดคอบ่าไหล่นะคะ คอบ่าไหล่ไปฝึกทำกัน อันดับแรกนะคะ เราก็หาเก้าอี้นะ ที่จะทำให้นั่งแล้วขาเราจะเป็นมุมฉากแบบนี้นะคะ กางขาออกให้ได้เป็นตัว V นะ แล้วเราก็ประสานมือค่ะ ประสานมือก้มหัวลงโดยที่หลังต้องตรงไว้นะคะ ใช้ฝ่ามือเนี่ยประสานไว้ที่จุดสูงๆของหัวน่ะคือถ้าเอาเราไว้ตรงกลางกับตรงคอมันจะกดไม่ลง ทีเนี้ยแขนเนี่ยหุบเข้าค่ะ หุบเข้าแล้วก็ค่อยๆถ่วงน้ำหนักตัวลงมา ท่าที่2ใช้คอเป็นจุดศูนย์กลางนะคะ เราทิ้งแขนลง เงยคอขึ้น เงยหน้าขึ้นในลักษณะที่ท่านี้จะตึงไปที่ต้นคอบริเวณด้านหน้านะคะ ถ้าใครปวดที่ด้านหลังแสดงว่าโฟกัสผิดนะ เราต้องเงยจนหน้าขนานกับเพดานพื้นนะคะ หย่อนไหลลงท่าที่3นะคะ ยืดคอด้านข้าง ใช้แขนไขว้มาเหมือนตามระเบียบพัก แล้วก็คว่ำมือลงตามภาพเลยนะคะ มืออีกข้างหนึ่งอ้อมศีรษะไปแตะใบหูส่วนด้านบน แล้วก็ดึงศีรษะ สังเกตไหล่อีกข้างหนึ่งนะคะ ไหล่ข้างขวาเห็นไหมตามรูป จะฉีกออก เหมือนไหล่ก็ค่อยๆดึงลง มือก็ค่อยๆดึงต้นคอ มันก็จะตึงตั้งแต่หูจนถึงหัวไหล่เลยนะคะ ท่านี้พยายามยืดออกจากกันให้ได้นะคะ ทวนอีกครั้งหนึ่ง เอาแขนไว้ตามระเบียบพักแบบนี้ คว่ำแขนลง อ้อมศีรษะไปจับบริเวณใบหูเศษ1/3ด้านบนนะคะ ดึงคอขึ้น แล้วก็ค่อยๆดึงหัวไหล่ลงแบบนี้ เหมือนแยกกันนะคะ เหมือนฉีกทุเรียน มันก็จะตึงตั้งแต่หูถึงไหล่ ท่าที่3ใช้ศีรษะหันมาบริเวณเข่าของอีกด้านหนึ่งให้เป็นระนาบเดียวกันนะคะ เห็นไหม ศีรษะกับเข่าจะเป็นระนาบเดียวกัน ประสานมือไว้เหมือนท่าแรกนะคะ แล้วหลังอะตรงไว้นะ แล้วก็ค่อยๆถ่วงน้ำหนักตัวลงมา โดยที่ไม่ต้องเกร็งแขนนะคะ อีกข้างหนึ่งนะคะ หันไปให้ใบหน้าเนี่ยอยู่บริเวณแนวหัวเข่าที่เราแยกออก แล้วก็ค่อยๆก้มศีรษะลง โดยที่ใช้แขนเนี่ยเป็นตัวล็อกหุบแขนเข้าแล้วก็ถ่วงน้ำหนักแบบนี้นะคะ เหมือนเดิม